ครอบครัวหนึ่งวางแผนจะมีบุตรสามคน จงหาความน่าจะเป็นที่จะได้บุตรชายสองคน บุตรสาวหนึ่งคน ในจำนวนบุตรนะครับ หรือลูกสามคนเนี่ยเขาอยากให้เราหาความน่าจะเป็นนะครับ ว่าจะได้ลูกชายสองคน ลูกสาวหนึ่งคนน่ะมันมีค่าเท่าไหร่ มีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ซึ่ง การมีบุตรสามคนนะครับ มันคล้ายๆกับเหรียญนะครับ นักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะลองวาดให้ดูนะครับ เหรียญสามเหรียญกับบุตรสามคนเนี่ยคล้ายกันตรงที่ว่าเหรียญก็จะมีหัวกับก้อยถูกไหมครับ เหรียญจะมีหัวกับก้อย เหรียญจะมีหัวแล้วก็ก้อย ส่วน บุตรนะครับ มันก็จะมีชายกับ หญิงอ่าคล้ายกันเห็นไหมชาย กับหญิงก็คือ เหรียญมีสองด้าน มีด้านหัวและด้านก้อย บุตรก็มีสองเพศก็คือเพศชายและเพศหญิง เพราะฉะนั้น มีความคล้ายกันในการคิดนะครับ เรียกว่าคิดแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูว่าโอกาสหรือว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ ที่จะเป็นไปได้เนี่ย มีอะไรบ้าง หลังจากนั้นเราก็จะไปโฟกัสดูว่า บุตรชายสองคนแล้วก็บุตรสาวหนึ่งคนเนี่ยมันมีกี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามจำนวนที่โจทย์ต้องการอันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็เราก็เอามาใส่เป็นเศษส่วนเพื่อจะได้เป็นความน่าจะเป็นเนาะว่าเหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับ หารด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดก็จะเป็นโอกาสหรือว่าความน่าจะเป็นที่จะเป็นไปได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มต้นในเมื่อมันคล้ายกับเหรียญใช่ไหมเราก็เริ่มต้นบุตรคนที่หนึ่งเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตขยาย บุตรคนที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนบุตรคนที่หนึ่งในช่องนี้นะครับ บุตรคนที่สองแล้วก็บุตรคนที่สามนะครับ ก็คือจะมีบุตรด้วยกันสามคนนะครับ พอครบสามคนปุ๊บก็จะเป็นเหตุการณ์ละด้านหลังสุดของเรา ก็เป็นเหตุการณ์ว่า อ พอครบสามคนแล้ว เรียงเป็นอะไรบ้าง เป็นชายชายชาย หรือว่าชายชายหญิง หรือชายหญิงชายอะไรประมาณนี้นะครับ เราเริ่มต้นยังไงดี เราเริ่มต้นที่เป็นผู้ชายก่อนนะครับ เกิดมาปุ๊บคนแรกได้ผู้ชายเลยนะครับครูขอเขียนเป็นตัวย่อเป็นชอช้างนะ ได้ผู้ชาย คราวนี้คนแรกได้ผู้ชาย คนที่สองก็มีโอกาสเป็นทั้ง ผู้ชายแล้วก็ ผู้หญิงถูกไหม จริงๆคนแรกก็เดี๋ยวมีโอกาสเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ เราคิดที่คนแรกเป็นผู้ชายให้เรียบร้อยหมดก่อนนะครับ โอเค คราวนี้พอเราได้คนแรกเป็นผู้ชาย คนที่สองก็มีโอกาสเป็นทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนาะ เพราะฉะนั้นในเมื่อคนที่สองมีโอกาสเป็นผู้ชาย ลองมาคิดกรณีที่คนที่สองเป็นผู้ชายก่อน คนที่สามก็มีโอกาสเป็นทั้ง ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงจริงไหมครับ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตขยับตรงนี้ ลงมาห่างกันนิดนึงก่อน โอเค เราก็จะได้ยังไงครับ เมื่อคนแรกเป็นผู้ชาย คนที่สองมีโอกาสเป็นชาย หรือหญิงก็ได้ เมื่อคนที่สองเป็นชาย คนที่สามก็มีโอกาสเป็นชายหรือหญิงก็ได้นะครับ และเมื่อคนที่สองเป็นหญิง คนที่สามก็มีโอกาสเป็นชายหรือ หญิงก็ได้นะครับ หรือหญิงก็ได้ อ่าสังเกตนะครับ คนแรกเราโฟกัสไปที่ชายอย่างเดียว เมื่อคนแรกเป็นชาย คนที่สองก็มีโอกาสเป็นสองเพศนี้ คราวนี้เรามาโฟกัสคนที่สองเป็นชาย คนที่สามก็มีโอกาสเป็นสองเพศนี้นะครับ อ่ะเรามาสรุป ครึ่งแรกของเรากันนะครับ ได้อะไรบ้าง เหตุการณ์ ได้มาทั้งหมดสี่เหตุการณ์สี่รูปแบบนะครับ แบบแรกก็คือชาย ชาย ชาย ก็แสดงว่าได้ชายล้วนเลย ก็คือผู้ชายสามคนนะครับ แบบที่สองคือชาย ชาย แล้วก็มาหญิงนะครับ แสดงว่าได้ผู้หญิงมาคนหนึ่งละ ชาย ชาย แล้วก็หญิง นะครับ แบบที่สามก็คือชาย หญิง แล้วก็ไปชายนะครับ ชาย หญิง แล้วก็ไปชาย แบบที่สี่ สี่นะครับ เป็นชาย หญิง แล้วก็ไปหญิงนะครับ ก็คือชายหนึ่งคน คนแรก แล้วคนที่สอง คนที่สามเนี่ย ได้หญิงมาทั้งคู่เลยนะครับ โอเค หมดหรือยัง ยัง เพราะว่าเรายังไม่ได้คิดกรณีที่คนแรกอ่ะเป็นหญิงเลยถูกไหม เราก็มาคิดกรณีที่คนแรกเป็นหญิงบ้างนะครับ ถ้าคนแรกเป็นหญิงล่ะ คนแรกเป็นหญิง คนที่สองก็มีโอกาสเป็น ชายก็ได้ หรือ หญิงก็ได้ถูกไหม คนแรกเป็นหญิง คนที่สองก็มีโอกาสเป็นชายก็ได้ หรือหญิงก็ได้นะครับ ถ้าคนที่สองเป็นชาย คนที่สามก็มีโอกาสเป็นชายก็ได้ หรือ หญิงก็ได้เช่นกัน อ่ะเดี๋ยวคุณครูเขียนด้วย ชื่อโอเค อ่า แบบนี้นะครับ คราวนี้ถ้าคนที่สองเป็นหญิง คนที่สามก็มีโอกาสเป็น ชายก็ได้ หรือ หญิงก็ได้นั่นเองนะครับ อ่ะ สรุปเหตุการณ์ อันนี้เราจะได้หญิง ชาย ชาย อันนี้เราได้ หญิง ชาย หญิงนะครับ ครูไล่ไปอย่างนี้นะ คนแรก คนที่สอง คนที่สาม อย่างนี้นะครับ หญิง ชาย หญิง เห็นไหม หญิง ชาย หญิง ต่อมาก็จะเป็นหญิง หญิง แล้วก็ชายนะครับ หญิง หญิง ชาย อ่า หญิง หญิง แล้วก็ชาย สุดท้ายก็จะได้เป็นหญิง หญิง หญิง ก็คือหญิงล้วนเลยนะครับ ได้หญิงสามคนเลย ไม่ได้มีผู้ชาย ปนเลยนะครับ ครบไหม สังเกตครบแล้วนะครับ คนที่หนึ่งมีโอกาสเป็นทั้งชายและหญิง คนที่สองมีโอกาสเป็นทั้งชายและหญิง เห็นไหม และคนที่สามเนี่ย ซึ่งเป็นเคสในสุดท้ายแล้วก็ชายหญิงสลับกันอยู่แล้ว ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นได้เหตุการณ์ครบแล้ว อันนับซิเหตุการณ์ทั้งหมดเท่าไหร่ ใครที่ ได้ฟังข้อที่เป็นเรื่องของเหรียญมาแล้วเนี่ย เหรียญสามเหรียญนะครับ ก็จะรู้เลยว่า หนึ่ง สอง สาม มันเท่ากันนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพราะฉะนั้นเราจะได้จำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ มา ได้มาแปดนะครับ เป็นตัวข้างล่างเนาะแปดอันนี้เขียนว่าความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นของ ข้อนี้นะครับเราได้เหตุการณ์ทั้งหมดมาแล้วคือแปดเพราะว่ามันต้องส่วนด้วยแปดเนาะคราวนี้มาดูที่เราสนใจ ก็คือบุตรชายสองบุตรสาวหนึ่งอ่ะมาดูซิชายสอง บุตรชายสองนะครับบุตรสาวหนึ่ง นี่ชายสองสาวหนึ่ง ก็คือชายสองคนหญิงหนึ่งคน ชายสองคนหญิงหนึ่งคนนี่ชายสองคนหญิงหนึ่งคนจริงไหมชายสองหญิงหนึ่งนะครับชายสองหญิงหนึ่งโอเคมีอันไหนอีก นี่ชายสองหญิงหนึ่งถูกไหมครับมีอันไหนอีก อ่าหมดแล้วชายสองหญิงหนึ่งเพราะอันนี้มันหญิงสองหมดเลยหญิงมันหมดเลยเพราะฉะนั้นได้มาแค่นี้เองหนึ่ง สองและสามเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เราสนใจก็คือ สามเหตุการณ์นะครับสามเหตุการณ์นั้นก็มีชายชายหญิง หญิงชายชายแล้วก็หญิงเอ้ย ชายชายหญิงชายหญิงชายแล้วก็หญิงชายชายโอเคอันนี้เมื่อกี้พูดสลับกัน นะครับเพราะมีเพราะฉะนั้นมีสามเหตุการณ์นะที่ เป็นเหตุการณ์ที่ได้ชายสองแล้วก็หญิงหนึ่งนะครับความน่าจะเป็นของข้อนี้ก็คือ เศษสามส่วนแปดนั่นเอง นะครับเรียบร้อย คิดว่าน่าจะได้ไอเดียในการทำความเข้าใจเรื่องความน่าจะเป็นใครที่ไม่เคยเรียนเรื่องนี้มาก่อนนะครับน่าจะเห็นแล้วว่าเออการสร้างแผนภาพแบบนี้ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับค่อยๆไล่เหตุการณ์ทั้งหมดได้นะครับส่วนคนที่เรียนเรื่องนี้แล้วก็เข้าใจเรื่องนี้ดีมากแล้วเนี่ยก็จะเดี๋ยวคือพอเราเริ่มเห็นภาพเดี๋ยวเราจะมีวิธีการที่ไม่ต้องเขียนครบทั้งหมดเลยก็ได้นะครับอาจจะ ค่อยๆโฟกัสกันไปว่ามันคิดลำดับเป็นยังไง นะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ